สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับมาพบกับเก่ามาเชียร์ ย่ามเช้าๆเด้อครับพี่น้องวันที่ 31 พฤษภาคมครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้พ่อสำเนียงครับผม โทรมาหาเก่ามาเชียร์เร่งด่วนเลยครับพี่น้องเนาะ เพิ่นได้เลขเด็ดเลขดังมาครับผมครับ ก็อยากให้เก่ามาเชียร์มาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังกันครับผมเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ คิดว่า คลิปนี้พ่อสำเนียงจะมีที่เด็ดให้อยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นโทรมา แบบเร่งด่วนเลยครับพี่น้องเนาะครับจังใดกะ ไปรับชมรับฟังแนวทางนำกันเด้อครับผมกับพ่อสำเนียงครับ ก่อนหน้านี้เพิ่นกะได้ ลงคลิปเลข ให้กับน้ำเชียร์นะพี่น้องเนาะคลิปก่อนหน้านี้ครับผมแต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นเลขที่ว่าเพิ่นได้มาด่วนๆจังใดกะไปรับชมรับฟังนำกันครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขพ่อสำเนียง เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อสำเนียงครับผมครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อสำเนียงครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
อากาศเช้าๆพ่อมีเด็ดๆมาให้อันเก่ามาเชียร์บ่พ่อ
เออ ครับ โอ้อากาศดีมากเลยมื้อนี้
อืม นี่
เฮ้ยจักหน่อยก็ร้อน
ปลอดโปร่งดี
<laughs> ครับผมปลอดโปร่งโล่งสบาย
แต่ว่าร้อนจักหน่อยวะ
โอ้ครับครับ
ร้อนอีหลีล่ะพ่อ
เออ แต่ตอนยังร้อนอยู่
บ่ายแฮ่งสิคักเนาะพ่อบัดนี้
เออ
พ่อ อันคลิปนี้นี่โทรมาคือมั่นใจคักแท้พ่อ
ครับที่ท่วงไป02 91 92 93นี่ ตัดออกตัวเดียว
อ
อ๋อคืลิปแรก
ม ค่ะ
ตัดออกตัวเดียวเลย
ครับ
ค่ะ
เด่นเป็นหลักสิบตัวเดียวพร้อม
เด่น
อืม
หลักสิบ ตัวเดียว
ครับ แต่ว่าที่ว่าหลักหน่วยถือโบเท่านั้นล่ะ
ครับ
อืม
ว่าไม่ได้ถือขึ้นแล้วพอเป้าหมายมันมีเท่านั้น
เป้าหมายมีเท่านั้นเนาะพ่อเนาะ อัน หลักสิบที่ว่าว่างไว้ตัวเดียวนี่ตัวใดครับพ่อ
คือเก้า
โอ้เก้า
อืม
เก้าตัวเดียวเลย ไอ้ที่ว่าเจ้านี้ก็สร้างเลขว่าตัวนี้ บ่เปลี่ยนแปลงจากเก้ากับศูนย์ไปได้เลย
โอ
ครับผม
แต่ว่าศูนย์ออกได้แล้วจักน้อยอยู่
้
แต่ว่าเก้าที่มาแห้งที่สุดเลยงวดนี้
ครับ
ไปคำนวณคักแล้ว
มี ศูนย์กับเก่าแต่ว่าเก่าสิมาแห้งแซงทางโค้งครับผม ครับ นี่แหละครับ สำหรับว่างหลักหน่วยแล้วพ่อบาดนี้
หลักหน่วยมัน1 2 3มี3จุดเท่านั้น
หนึ่ง สองสามครับผม
งวดนี้
สามสุดเท่านั้น
ครับแต่มันสิกลับบ่กลับบ่จักเด้อบาดนี้เพราะว่าตามจริงๆมันเป็นหลักสิบโดยเฉพาะเก้าตัวเนี่ย
ครับผม หลักสิบโดยเฉพาะ กันไว้จักหน่อยก็ได้ครับผม
เลขงวดนี้เนี่ย ระวัง91กับ93เท่านั้นที่เต็มจะเต็มได้
91กับ93
ครับตัวเต็มมัน
ครับเต็มสตรีม
ถ้าที่แรกเรียน91หลายๆจังซี่กระยาน93มันมา
อืม
ครับ
มันวนเวียนกันอยู่ระวัง91กับ93นี่92ตัวเบาได้
มักเวียงกันอยู่
โอ้ครับ
ก็ 91 ละมาแห้ง
92 เบา
80% อยู่
เลขกับวนๆอยู่นี่นะพ่อเนาะ
ครับ
91ว่างหันก็ออกมาหันมาว่างหันกับ93แต่ว่าเป็นทูทางบัดนี้สิมาจับคู่กันครับผม สอดคล้องกับอัน ผู้เพิ่นฝันกับมาสอดคล้องกับคำนวณนะพ่อเพิ่นฝันเห็นแต่แนวเก่าๆหมู่เก่าๆจังซี่ บ่แน่เด้อครับพี่น้อง เลขก็สิเป็นตัวเก่าก็ได้ครับผม นี่แหละครับผม
เลขก็มาเป็นหลักสิบครั้งแหละตัวเนี่ยคือว่า
ครับ
เพราะว่ามันเป็นขัดคำนวณมาหลายสูตรหลายขั้นตอนมันหนีเก่าบ่ได้
ทิมปลาบ่ได้เลยนะพ่อ
ปาบ่ได้เลยเก่าตัวเนี่ยเพราะว่า
ครับผม
ที่ว่างรักน้อยถือบ่ทนล่ะคือไม่ตัวกันใส่เก่าซีก็บ่จักเด้อแต่ว่าเป็นเนี่ยคือเก่า1ฮอด93
ครับ91ถึง 93
เพราะว่า อยากให้เป็นหลัก91ตัวเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันของแกนมันไป93ได้
91นี่จัดหนักได้เนาะพ่อเนาะ
รับหนักได้กลับน้ำพร้อมเนี่ย1991จังซี่
ครับผม กันด้วยเด้อกำกับนำพี่น้อง
เพราะว่า แต่ว่ามันเป็นหลักสิบกับเก้าเนี่ยแต่ว่ามันถ้ามันดึงบ่อยู่ถ้าว่าเอาบ่อยู่
ครับแต่ว่ามานี่มาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้ว
ครับผม
งวดนี้เก้า
ครับ
จักสิบนสิล่างเด้อบอกเพิ่นแน่เด้อ
<laughs> มันก็สวยทั้งบนทั้งล่างนี่พ่อเนาะครับผม
โดยมากมันไปบนหลายๆแต่ว่ามันของทามันไปล่างเอาไว้สักน้อยกันทุนไว้จักเล็กน้อย
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อยังละใบละใบไว้ บ่หลายเป็นหน้าตาดอก
บ่หลายเกินหน้าตา
9119 ครับผม
ครับ
เลขหลักหน่วยมี1 2 3เท่านี้แหละครับผม ครับ
1 2 3เป็นหลักหน่วย
ครับผม
เก้าคือหลักสิบงวดนี้ มันสิมาคือเป้าหมายว่าบ่แต่เก้ามาแน่นอน
อืม
ที่คำนวณไว้นี่
ในส่วนเลข หลักร้อยก็แล้วแต่จะพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
หลักร้อยนี่
แต่ว่าพอได้ดึงหลักร้อยไว้บ่ครับผม
บ่เฮ็ดหลักร้อยบ่เป็นเว้ย
ครับผม หลักร้อยแม่นๆลองมาจับใส่ 91กับ93ครับผม
สูตร คือสูตรตัวนี้เรียนมาที่เขาตีราคาไว้ให้แล้วเพราะงั้นมันได้03กับ13 09กับ19บ่ออกคืออันออกก็คือ
ครับ
แต่บัดนี้ มันได้มาจังซี่0กับ9เป็นหลักสิบ
0 กับ9เป็นหลักสิบ
บัดนี้มันเน้นเก้าบัดนี้ หลักประกอบมันก็มีแต่1 2 3ตัวนี้
ครับ นี่แหละครับผม พิจารณาเบิ่ง
คันคือว่าหันกับ พี่หน้าเบิ่งเอา
ถือว่าแบบมาแบบห้องเก่าวังหันคือตามสูตรนี่กับ
ตกกลับบ่กลับบ่จักมันก็บ่ได้
ตัวนี้กับพัวคักแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับ
เต็มเต็มเลยครับผม ถ้ามาตามข้องเก่าสูตรเก่าอาจสูตรที่ใดวังหันครับ 91 92 93 เน้น 91 ลอง 93 ครับผม กลับด้วยครับ นี่นะครับผม ตอนแรกเพิ่นก็ให้หลัก10 0กับ9แต่ว่า9นี่เด่นมากครับผมเพราะว่าชนหลายสูตรครับ ถิ่มบ่ได้ครับพี่น้องเก่านี่ แต่ว่า กลับน้ำเนาะพอเนาะกันลางจักหน้อยครับผม
ครับครับกันไว้จังหน่อย
นี่นะครับ เลขด่วนที่พอ อาจมาย้ำให้แล้วครับผม ย้ำให้กองให้คักแล้วครับ เอาเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กับ ขอบคุณพอสำเนียงเด้อครับผมครับ
เอาครับบอกเพิ่นเลยครับที่บอกเพิ่นว่ามันเท่ากันกับ70
อยู่ดีมีแห้ง
71 72งวดนั่นล่ะ
อื
งวดนี้
ม
เท่ากันเลย
โอ้
มาถูกเดียวกันเปี้ยเลยจะไป
มาแห้งทอกันติพ่อ
ครับมาแบบสูตรเดียว งวดนั้นบอก70 71 72ออก71ล่างแบบเดียวกันเลย
โอ้กันลางน้ำครับผม
มันมาแบบนั้นอีหลีงวดเนี่ย ดีบ่ได้จักเม็ดเลย
นี่แหละครับผมแตะวานี่ครับเดี๋ยวต้องรอเบิ่ง มือแรงครับผม แต่ว่าหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ในเด้อครับพี่น้องครับผม เพื่อได้รางวัลใหญ่นำครับ เอา อากาศร้อนที่พ่อตอนนี้
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนยอมว่าฮ้อนอยู่
เริ่ม <laughs> ฝนบ่ตกแล้วครับ
ไปตึกปลากับ ไปตึกปลากับไว้น้ำถึงแข็งฮ้อนปนสิตายไว้
ครับ
อืมน้ำครึ่งเที่ยง
อาจารย์จงเต็งโทรมาเล่นนำบ่พ่อ
บ่เห็นเลยบ่มีวี่แววเลย
โอ
อื้ ม
ครับ เคยอยู่เคยกินนำกัน
จักตาย
อาจารย์ตรงเต็งครับผม เคยคำนวณเลขนำกัน
แล้ว เรียกหนักๆแน่สิไปบ้านเราอยู่ ขึ้นฮอดเราอยู่
โอ้ ไปบ้านนั่นเล่าเลยติพ่อ
ไปบ้านเราเลยฮะถามน้าแม่เราว่าเราไปอยู่ไส
อืม
อืม
ครับครับ
10 กว่าปีนะอยู่นำกัน
ครับ อาจารย์ตรงเต็งโอ้สามตัวแตกเรื่อยได้ครับผม คักแต่งวดที่ว่าเพิ่นนั่นเห็นอยู่แขนนี่แล้วพอเนาะ โอ้
ก็สิไล่เฮ็ดบ่เป็นไล่ไปหาให้กลับมาหาบ่ดูสำเนียงจักหน่อยเนี่ยก็บ่เฮ็ดบ่เป็น
เดี๋ยวพ่ออังคาเพิ่นฟังคลิปนี้เพิ่นกาสิ คิดฮอดเฮา
แม่น ครับ ไล่มาหาพ่อสำเนียงในเด้อโทรมาหาพ่อสำเนียงในเด้ออาจารย์ครับ
น้ำเสียก็ได้
คือเราคือ
น้ำเชีย
นายวิรัตรุ่งเรือง
เออ
อืม <laughs> ครับ
นายวิรัตรุ่งเรืองอยู่ไสมาหาบ่ดูสำเนียงแหน่อีบ้านหัวม่วนว่าซั่น
ครับ <laughs> โอ้ยมัน
<laughs> ประกาศแล้วประกาศหา
รออยู่หลังเครื่องฉายผม <laughs> เอา
โทรมาหาในเด้ออาจารย์
โทรมาหาได้เด้ออาจารย์
ไปมิดไปหม่อยคัก
นี่แหละครับ เอา ก็จังใดก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผม นี่คือเลขที่ว่าพ่อสำเนียงคัดกรองย้ำให้แล้วครับพี่น้องครับ อันลูกอันเก้ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กับสิรบกวนพ่อสำเนียงสำนีเด้อครับผม
ครับ
ครับอยู่ดีไม่แห้งครับพ่อขอบพระคุณพ่อครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับพ่อกับโทรมาย้ำให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะย้ำแขนๆเลยครับผมบัดนี้ครับจังใดกับเลขหลักสิบบนครับต้องมีให้เห็นคือ0กับ9แต่ว่าเพิ่นเน้นไปที่9ครับผมน้ำหนักหลายที่สุดคือ9เพราะว่าส่วนกันหลายสูตรครับ ส่วนหลักหน่วยนี่เพิ่นกัให้มา1 2 3ครับพี่น้องเนาะ1 2 3เพิ่นมั่นใจคือหลักสิบเก้าเด้อครับผมครับ ประกบคู่มีเน้นๆคือ91ครับผมตัวหนักเลยครับพี่น้องเนาะแล้วก็มา93ครับกลับนำเด้อครับพี่น้องเนาะกันกลับนำจักหน้อยแล้วก็ลงรางนำครับนี่ก็คือเลขด่วนพ่อสำเนียงครับผมอ๋อถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับโชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน1มิถุนายน66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ